หมอลำก่อนโบมันสิแม่นแนวตี แล้วบุญด้วยบุญเจ้าว่าบุญขาดใดสุวรรณน้องเจ้าเสียว บุญด้วยบุญบุญผาลาผาเศร้าเสียเบาเจ้าเผาเผา เราคืนบา โอละนอ มึงอย่าเป่าย้อนหลายหมอแค่หนึ่ง เอาอันนี้บัดนี้เด็กเดี๋ยวไว้กระเด็กมาเร็วเว้ยเด้อเร็วเว้ยกระเด็กมาเร็วเว้ยเวลาสั่งกะสิงโหขุนสะโลกะสวนจะฟังเด้อเจ้าละเบาล้อวแหวนฟังเด้อเจ้าละเบาล้อแหวนแต่ลำเบาหลักเรียงทางใดไม่ว่านี่ละวันสมสับลำใดลำดีขึ้นมาบนเวทียืนตรงองอาจบ่มีทางละขยะอึดอัดอัดตันบ่โตละกะมันในใจเหตุว่าโลดูทรงดูตาไปดูสั่นดูเชิงที่เกิดแต่หึงหลังเล่าหรือก่อนสิมาแข็งมาอรมาสุกมาตีขึ้นมาบนเวทีเลี้ยวดูอยู่ใดจังเราค่อยคือหมออย่าไปแซงเปลี่ยนหมอลำกะที่เอาตังตาไปทางก่อนเลินโลขอให้คุณนั่งผูกยาจงยาหย่อนคนจะหนีเมียนอนหมอลำบ่มวนหนีเมียนอนหมอลำบ่มวนเอาเจ้าเอาไปขันนำทงคาเอาเจ้าเอาไปขันนำทงคาสู่ว่านน้องนี่กระบอกได้บาราคาราสุดสะเมออยากให้โอเกมเดินได้ขันหน้าคือไก่ลาดเลยลาดบอว่าเจ๊สิใหญ่อยากให้ทอผู้เขาเกินซื้อว่าตัวเราไม่กลัวคนดอกขอยังเดียวจะสอนและจะบอกสีหน้าเสแต่ไปเสียสักละดีหน้าสมบัติผู้ใหญ่เล่ากับว่าแม่นขี่ไก่หน้านดคือกันล่ำไปไปไปมาละว่าวงทรงคาด่าก็ย่อมไผ่ด่าแต่ยังให้เกินความอย่าไปลบไปกว่าละส่วนแล้วพ่อแม่มันถึงสินแม่แกละเลือดขึ้นถึงตาหรืออีหมูอีหมาเสียมันระยาดเล่าเราก็ลูกโคราชโจโกคือกันเราไปไผ่เราไปมันโหเจคนดีสู่วันนางนี้เสียมาพอถูกอย่างการทางอารมณ์นี่ตาไปกันหน้าคุณนายผู้ล่างคนก่อนหลายพ่อลำดีรอดผู้ล่างคนมาเกิดตามน้ำละก็โคตรไหลละก็เซอเสียงดังลงผู้ล่างคนนั่นจงขังแหลกหัวที่เดือดทอนไหลแห่งดีพ่อปานเสียงคอผู้ล่างคนนั่นห้องขึ้นโลดคันลำพ่อปานว่างห้ามเสียงเตะเสียงเตะเสียงมาเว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 บางเวบางเสียงนั่นนะเสียงมันเด้งเบงบาลาปานสั่งเฮามากูจังฉันนี่นะบดีดอกคันลำเด็กละสไลแห้งแต่ว่ามาลงถึงแกงมีแต่แห้งขึ้นนะบ่มีเลยทางก่อนข้ออ่อนแห้งแต่ว่าสาวเต่าลิ้นก่อน เอาอันนี้บัดนั้นละปะก็หอนแหงเจ้าสาวเอา เก่งก่อนก็เจ้ามักมรณะมันเจ้าท่าเจ้ามักมรณะมันเจ้าท่าเจ้ามักซาเลียสบายเจ้าหูเอาเจ้ามักหูข่อยหาคือกันเจ้าเป็นคาราสุวันเป็นถวยอันแม่นทางเจ้าไว้ทางข่อยกะสิดันทามาทางเจ้าหันทางข่อยกะสิแดหันแม่นทางเจ้าแบกข่อยยางน้ำหลังสร้างหัวเจ้าเป็นอย่างบ่หามตามเตหยุดว่าละมือยามเวลาบักตูนั้นเตยพี่จะลาดท่านเจ้าเป็นลูกเขยก็จะเป็นแม่เฒ่าเคยพิษมากกะสิเบาอย่างเต็มปากตะละไหนันดะกะโรเคยสมมาไหวนอบนอบท่านเจ้าเป็นผีปอบก็สิเป็นหมอธรรมเตเอาเสียพาตะปะคับนี้เตทรงไอ้นัดดะกะมาละแลนลงตูเกแปดเป็นใสเอานัดดะกะแดเป็นกับตายสวนโบวาม นั่นละ อย่ามาเว้ากับย่าพ่อใหญ่นี่บอกสักก้อนเท่า เป็นหยังจังเว้าใหญ่แท้เท่าพ่อเฮี้ยงเราเมีย มีดน้อยๆฟันเข่าเขาบ่นับเด้พ่อใหญ่จะรัด ผู้เฒ่ากาโวหารเขากับบ่นับเด้เพิ่นว่าโบราณเพิ่นเว้าว่าเอากันนับ1 2 3พี่เด้จะคุยยังว่าเว้าซื่อๆธรรมดาเนี่ยนะคุยว่าสั่น
คุยอย่างไร
เอามาเอาเมียสองเมียสามมาเอากระดอกกระเดเลี้ยวเบื้องหน้ากะสิบ่กุมเจ้าของแล้วฮะเขาเมียนโลกนี้สิเป็นจังไดเพียงจังเบาใหญ่เอากระดอกกระแดแถววัสดอกฟางใดก็บาดเนี่ยอวยเขามาตามหลักว่าตามเหตุตามข้องเหตุพอข้องแม่เหตุเท่าข้องแก่เหตุผัวข้องเมียเหตุไทยข้องเขยเหตุเลยข้องลวงเหตุกระบวงข้องกระบวยว่าเจจะว่านะบางใดก็ ผัวที่ดีจ๋า เดี๋ยวบอกตำรวจ มึงพูดให้ดีนะ นั่นผ่านมา30 ปีแล้วล่ะว่าอยู่น้ำหมอปลาพุ่นดอก <laughs> ว่าเป็นคอยดอกบัดเนี่ยหันเข้ามาว่าจังไดก็ว่าบัดนี้เจ้าเลยอ้างว่าผัวกับเมียผัวเมียมันน้ำกันแม่นอย่างแน่นี่เป็นของเด็กหน่อยเว้าแม่นบ่ผัวเมียมันน้ำกันแม่นอย่างแน่บ่มันบักแพ้แวแต่แนวนั้นก็อย่างเดียว เพิ่นเว้าวางสี่ตัวโบราณผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าให้ว่าข่อยและเจ้าตะผองเขาหมอดเจวัง เท่าเอ้ยสมมติว่าข่อยเป็นแม่ เฒ่าโบราณคือเฒ่าแม่ใหญ่นั่นเรานั่งฟังอยู่นั่นล่ะค่ะแม่ใหญ่เฒ่าเรานั่งฟังอยู่นั่นนะสมมติว่าข่อยเป็นแม่แม่กับแม่โบราณเขากับบ่ฮู้จักหยังดอกพ่อเฒ่าเอ้ยบาดเนี่ยคันผัวบ่บอกให้กินกับบ่กินคนสมัยแต่เกียขาล่ำไว้สะก่อนสันดัวว่าล่ะเฒ่าเอ้ยก่อนเจ้าเมียตอนให้เจ้าเบิ่งให้มันคักเด้อบักลาสะดวเพิ่นบอกกันก่อนเจ้าเมียตอนเจ้าเบิ่งให้มันคักเหลียวเบิ่งหน้ากะเบิ่งหน้ามันเนี่ยเหลียวเบิ่งศีลกะเบิ่งศีลมันเนี่ยผมว่าสั่นรัวเท้าเพิ่นว่าเท้าเอ้ยก่อนเจ้าเมียตอนให้เจ้าเบิ่งให้มันคักยิ่งกะมีหลายยิ่งยิ่งได้มีขีกหนาผมแดงทางหน้าผากจังว่ายิ่งศาสตร์นั้นมันยิ่งมางศาสนา บัดมันยางมันเป็นสีซาซาบัดมันไปมันเป็นสีกลมกลมโต๊ะขาสีกว้างกว้างเอาตีนควางทอลานีนั่นละยิ่งอัปปียาสะเอามันมาสอนยิ่งได้ซ้อมล้อมหนาหูตาบอปอดโปงเด้อคำดอยิ่งได้ซ้อมล้อมหนาหูตาบอปอดโปงยิ่งนั่นนักเบาเพื่อในเช้าบ้านกับเพิ่นสั่ง ยิ่งได้หนาผากวางสีโสโปคือลิงโกกอย่าเอาเด้อยิ่งได้มันคือแม่ป้าเจ้านั่นละอันท่านคำเนี่ย โอ้ยกระเบื้องเถ่าพอใหญ่วิละไส้เราเห็ดเปียง หน้าผากกว้างสีโสโปคือลิงโกกปากมันสียมยมบัดยามหายบ่เบิงไป เพิ่นจังบอกไว้ว่าเท่าเอ้ยการจะเป็นสายนี้ต้องสายดีเส้งซาพญาแถมโยป่าจังย่อยองเอินว่าสายเพิ่นว่าสายสายนี้อย่าเป็นสายแก้มเฮเด้อลาเด้อเพิ่นว่าเฮเฮนี่เฮสายมีสามอย่างเพิ่นว่าสั่นเฮหนึ่งเฮพวกเจ้าไปใส่ให้เจ้าฟังเด้อเท่าเดิมบาทเนี่ยเฮหนึ่งเพิ่นวางสีบวชเป็นนิ้นให้เจ้าหูจักนะบวชเป็นพระให้เจ้าหูจักโม่ใหญ่เป็นตนเป็นตัวหูพ่อหูแม่เพิ่นว่าสั่นนี่เฮหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นจังว่าเฮสองเฮพวกเจ้าไปใส่เฮสองเฮพวกเจ้าไปเอาลูกเอาเมียเฮสามย้ำจะโมละนานเมียนตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นมีแต่ญาติพี่น้องเสด็จโกโกกเอิญน้ำเจ้าว่าเฮ สาม ฟังสาเด้อลาเด้อเว้างามงามเด้อลาฟังสาแม่เสบอกคำเอ้ยเว้างามงามเด้อลาฟังสาแม่เสบอกให้เจ้าจำชื่อไว้โอ้คนเฒ่าผู้สั่งสอน เพิ่นวางสันดอกเพจลัดเอ้ยบาดเนี่ยยิ่งได้ตีนมือสวยสูงขาวได้ส่วนให้เอาเด้อยิ่งได้ตีนมือสวยสูงดำได้ส่วนบาดมันเบากับมวนย่ำสิไปจังสีมันหัวแยมแล้วจังจาน อันว่ายิ่งแนวนั้นสามอำเภอมันหายากไผได้เขาโยสอนปานได้สนเพิงพญาเพิ่นจังบอกว่ายิ่งได้เอเล่ทองผู้หลวงอุ่มบาทให้เอาเด้อยิ่งได้เอเล่ทองผู้หลวงอุ่มบาททำเบยชื่อไว้เด้อคือเมียเจ้าละคล้ายๆกันนั่นล่ะเอเล่ทองผู้หลวงอุ่มบาทไผได้เขาโยสอนปานได้สนว่าตอนคำ เพิ่นว่าเอามาแล้วย่ามกินเขาให้เมียแพงกินก้อนวัติว่าย่ามกินเขาให้เมียแพงกินก้อนประสันว่าเจ้าผู้ค้ำกำก่อนจังกินสอนว่าเทีย หลัง ยามนอนนั่นให้ตื่นก่อนนอนลุ้นเพิ่นว่าสั่นแม่นบ่ยามนอนนั่นให้ตื่นก่อนนอนลุ้นเสือและผ้าอย่าได้ปาดปนกันเป็นของไผของมันอย่าสะปนกันใดบัดเวลาจับใส่สิจับใบได้ง่ายของผู้ใส่เอาไว้หันของผู้ยิ่งเอาไว้นี่อย่ามากลัวเปลือกปน นี่มันคนเพิ่นเบาของเก่าโบราณเพิ่นว่าสั่นนี่ล่ะเพิ่นจังว่าย่ำกินข้าวสามีกินก้อนเพิ่นได้บอกเฮาไว้แล้วเจ้ากะจื้อข่อยกะจำนั่นล่ะเพิ่นจังได้บอกว่าเอาผัวแล้วเพิ่นว่าสั่นเด้บาดเนี่ยนางเอ้ยเพิ่นว่ามือเบื้องซ้ายอย่าไปเนียดใส่ผัวมือเบื้องขวาอย่าไปเนียดใส่น้องปองดองไอ้มั่นกองเด้อล่ะเด้อเพิ่นจังว่าเฒ่าเอ้ยหลาดเอ้ยมีเมียแล้วอย่าใจเปลี่ยนเป็นสองเพิ่นว่าสั่นว่าบอกมาเด้อเด้มีเมียแล้วเจ้าอย่าเปลี่ยนเป็นสองเจ้าก็ได้ข่อยก็ได้มีผัวแล้วเจ้าอย่าเปลี่ยนสองเด้อนางเด้อเจ้าอย่ามองคนสายอื่นมาสมสอนมันบ่ดีดอกแนวนั้นนางเอ้ยให้เจ้าจื้อเด้อล่ะเด้ออันเขาเอาโคสอนใจตอมอยู่ผู้เดียว นี่ข่อยว่าเว้าหลายได้ข่อยสิเว้าเอาหน่อยๆลัดๆเอาซะก่อนข่อยก็อยากนอนพ่อข่อยคือกันนั่นล่ะบัดนี้ท้าวเอ้ยก่อนเสี่ยวเมียสอนเจ้าเบิ่งให้มันคักบอกกันแล้วก่อนเจ้าผัวสอนเจ้าเบิ่งให้มันคักซ้ายก็มีหลายซ้ายซ้ายขี้โบกขี้บังเด่นตัวแทงหวยนั่นก็สวยตะพองตายยาสาวมันมาสอนซ้ายได้หัวหยองหยองตาเตอเตอขนตายาวคิ้วใหญ่ๆซ้ายจังสันไข่ได้ให้อมไก่เที่ยวหาหงออมบานความขี้ข้านสดตอนนั้นกินแล้วกะเรานอนบักจังสันยาเสามาสอนนอนน้ำให้เสียหูบเด้อนางเด้อบักจังสันยาเสามาสอนนอนน้ำให้เสียหูบซ้ายได้รูปขี้โผแข้งใหญ่ขาทึบหมอนี่แห้งทั้งกินกระพองตัวทั้งต้มยาสังงมมันถอนเศร้าเศร้าสิเกิดเหตุพระเพิ่นเทศบอกไว้ให้จำถอนบ่อนเพิ่นสอน ซ้ายจังหนึ่งเด้อเท่าเด้อบาดเนี่ยซ้ายจังหนึ่งเพิ่นว่ามีเมียแล้วปัดหลักหลอบมีแฟนสองไปซะแล้วเพิ่นว่ามีเมียแล้วปัดหลักหลอบใจสองให้เจ้ามองน้ำคองเฮตามคองเขา ข่อยก็เป็นเมียเจ้าเจ้าก็เป็นผัวข่อยอยู่น้ำกันเท่าสัวเออคุณเด้อเด้อผัวเด้อจังได้ว่าคุณผัวเพิ่นสิยกไว้ใส่สะดบาดเนี่ยคุณเมียให้เจ้ายกใส่หัวคุณผัวให้เจ้ายกใส่เก่าแรงเศร้าให้คอยจาม บัดสมัยสุมือนี่บ่ได้ว่าจังสันย่ามกินข้าวเฮ็ดจังใดว่าเตย่ามกินข้าวไว้เมียแป้งกินก้อนให้เมียกินตั้งแต่ตอนผัวถ้าค่อยสดน้ำมาเล็มกลางวาทิยาลัง แม่นบ่ก็สิเฮ็ดจังสันเจ้าว่ามันไปหาเหรียญไก่ตีอยู่ไสแล้วแม่นบ่ล่ะข่อยก็ค่อยเจ้าบ่ได้ไปสั่นแล้วบาดเนี่ยนั่นล่ะพอจะลัดถึงวันศีล15สิสมมาดอกไม้โคเด้อผัวเด้อถึงวันศีล15สิสมมาดอกไม้โคยกตีนผัวเหยียบเข้า3 ครั้งละจังนอนห้ามหอดการเสพซ้อนจับจากลาครับเพิ่นรักษากามคุณพระเจ้ากระตุกคงเทพประเพณีเดิมมาจะสมบูรณ์หมดมังสมเมื่อนี้เด้อละแม่นแม่นหยังเหตุบอนเนาะพวกเจ้าละมนเข้าเพิ่นกันท่านไผ่เหตุจังสักษาทุโมทนานี่ตำละคำสอนบ่จะเฮียงเมียนาผัวให้ปานผาญาเมียให้พ่อปานอย่างถนอมกันสันมองบาปเน้นนักนี้ย่อยกจะดาเพิ่มเติมแถมเนมละบานอเหตุเขาจารึกคำสอนบทสุนทรเมธีทุกอเด่นเส้นไว้ หวังให้ไทยเจ้าสถาพรถึงบอนหมอลำเบาบ่ไม่สอนเพียงแต่สัมผัสเดียวบาเดียงให้เฮาฮอนนี้นั่นละหลายบทโตพรโตซอนเปลี่ยนผ้าเปกติประเพณีชาวพุทธโตก็จงหวันโหดูประเพณีแบบว่าเกินไก่หลายเสียศีลนั่นลาแม่ทักว่าเมียไปหน้ากวงห่วงมนุษย์คัดโลกวันละสนหงเศร้าผักกำลักพระวิหารทำกรรมเนี่ยเสมอน้ำคือเฮาแปลงขวาขามตาคอนน้ำแกงอานุภาพเพิ่นยิ่งแห่งคมวิหารพันกับพระถึงงอนเราเด่นเรียกในถ้ำก่อเจนแสงสองอนาคตเรียกในถ้ำก่อเกินแสงสองอนาคตพ่อแม่บรรลุบุตรกาตันยูดูแลเกินตาเสาต่ำคมละที่น้ำมาต่างเธอทำแปลกเมืองโพนนั่นนาไรฝืนเหล็กเล เด็กเดสินีห้องโฮมไซไพ่สื่นยับเข้าไก่พันพบสารพัดผู้ใดจัดดวงทำผมจะสิมาตังจังละสิยื่นเย้าใหญ่เกินไก่หลายสัวเมียละก็ฟังคำผัวลูกฟังพ่อแม่ห้ามลูกฟังพ่อแม่บ่จำว่าบ่แม่นสอน ปัดเถ